สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการกสร.นิวท่านผู้ชมคะภายใต้สถานการณ์ที่ประเทศไทยนะคะกำลังประสบปัญหาจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางออกของประเทศนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสคือการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต กระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะจึงได้จัดทำโครงการนะคะแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการจัดสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายที่ช่วยให้นายจ้างและลูกจ้างมีภูมิคุ้มกันสามารถพึ่งพาตัวเองได้จับมือก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคร่วมกันวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศการเปิดโครงการดังกล่าวณบริษัทแกมมาอินดัสทรีจำกัดซึ่งเป็นสถานประกอบการต้นแบบที่ดีในการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกจ้าง บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรตามมาชมกันเลยค่ะ
กระทรวงแรงงาน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เปิดโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อวางรากฐานให้สถานประกอบกิจการ จัดสวัสดิการร่วมกับลูกจ้าง เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินธุรกิจ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน จากผลกระทบของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยการให้สถานประกอบกิจการ จัดทรัพยากรที่มีอยู่ ให้ลูกจ้างได้ใช้ประโยชน์ ได้แก่ พื้นที่ว่างเปล่าบริเวณสถานประกอบกิจการ ให้ลูกจ้างใช้เวลาว่างหลังเลิกงาน มาทำการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์ ผลผลิตที่ได้ ลูกจ้างนำมาแลกเปลี่ยนกัน และนำไปบริโภคในครัวเรือน ส่วนผลผลิตที่เหลือจากการบริโภค สามารถนำมาจำหน่ายในชุมชน อันเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มรายได้ให้แก่ลูกจ้าง ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ภายใต้สถานการณ์วิกฤต ตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ บริษัทแกมมาอินดัสทรีจำกัด ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของสถานประกอบกิจการ ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการจัดสวัสดิการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกจ้าง โดยได้จัดสรรพื้นที่ให้ลูกจ้างได้ใช้ประโยชน์ ซึ่งสอดคล้องตรงตามเป้าหมายที่กรมมุ่งหวังไว้จึงนำมาเป็นต้นแบบให้สถานประกอบกิจการอื่นๆ ได้นำโครงการนี้ไปดำเนินการให้เป็นรูปธรรม
กระทรวงแรงงานโดย กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะ ซึ่ง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านสุชาติชมกลิ่นนะฮะ ก็มีนโยบาย ที่จะ นำนโยบายของรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่ง ทาง กรมสวัสดิการนั้นเนี่ย ได้ ดำเนินการโครงการ แรงงานพันธุ์ดี น้อมนำเศรษฐกิจ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะมาปฏิบัตินั้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเพื่อที่จะส่งเสริมให้ นายจ้างและลูกจ้างเนี่ย ร่วมกันจัดสวัสดิการที่นอกเหนือกฎหมาย ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะครับ เพื่อ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและก็สร้างรายได้ และก็ลดภาระค่าใช้จ่าย ภายใต้สถานการณ์ที่วิกฤตโดยเฉพาะ บริษัทแกรมมาแห่งนี้เนี่ยได้น้อมนำและก็ได้ร่วมมือกันนะ ซึ่งทำให้เกิดมีความสุข ความรักความสามัคคีและก็มีความยั่งยืนนะสอดคล้องกับ แผนปฏิรูปของประเทศชาตินะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวทาง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพใหม่ สร้างรายได้ เสริมให้กับลูกจ้างเมื่อถึงวัยเกษียณ และก็มีความรู้ มีภูมิคุ้มกันนะมีความรับผิดชอบ ในการที่จะ ร่วมกันนะข้ามปัญหาอุปสรรคต่างๆ เมื่อเผชิญกับวิกฤตต่างๆที่สำคัญได้อย่างยั่งยืนครับ
ครับประโยชน์ที่ได้รับคือประโยชน์ที่แรงงานได้มีกิจกรรมพิเศษทำให้แรงงานได้มีเวลาที่จะไปทำกิจกรรมแทนที่จะไปทำเวลาอื่น แล้วทำกิจกรรมพวกนี้ได้ทั้ง เงินพิเศษ ได้ทั้งออกกำลังกาย ได้ทั้งเลี้ยงดูแลครอบครัวแลกเปลี่ยน ซึ่งทำให้ทั้งผู้ประกอบการ ทั้งเจ้าของกิจการและผู้แรงงานอยู่กับเราโดย happy ทั้งสองฝ่าย นั่นเป็นสิ่งที่เรามองผลประโยชน์ ซึ่ง เป็น win-win situation ครับ
ท่านผู้ชมคะ การมอบสวัสดิการดีๆนะคะ ให้แก่ลูกจ้าง ย่อมแสดงถึงความใส่ใจของนายจ้างและสวัสดิการที่ดีนะคะ ยังช่วยเสริมสร้างศักยภาพของลูกจ้างให้ทำงานอย่างมีความสุข มีความเข้มแข็ง โดยไม่หวาดหวั่นต่อปัญหาและอุปสรรค สามารถก้าวผ่านวิกฤตนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จร่วมกันได้ในที่สุดค่ะ ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆ ด้านแรงงานได้ที่ YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารดีๆนะคะกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน